วันสุดท้าย เราก็ทอดสักสองหมื่นก็พอแล้วหมื่นสอง ไม่เห็นเป็นไรเลย ถือว่ามาร่วมบุญฉลอง ครบรอบสิบเอ็ดปี เนาะ หลวงตาบวชได้สิบเอ็ดพรรษาพอดี ปฏิบัติ นะ ไม่ว่าจะหน้ากฐินหน้าผ้าป่าหน้าอะไรก็ปฏิบัติอย่างเดียว เนาะ นะ สวนใจสวนโลก ขัดใจขัด โลก อบรมจิตอบรมใจขัดใจฝึกนิสัยอุปนิสัยปัจจโย นี่ นี่คืองาน ที่สำคัญที่สุด นะ ไม่สำคัญหรอกงานกฐิน งานพระป่างานอะไรก็ตาม สนใจแต่ธรรมะ อนิจจาวัฏสังขารา ต้องเห็นจริงๆ เห็นด้วยใจ เห็นด้วยสติปัญญา การเกิดการแก่แก่จำเป็ดจำการตาย เกิดแก่เจ็บตายเนาะ มันเป็นของจริง มันเป็นสัจธรรม จะยอมรับหรือปฏิเสธยังไงมันก็เป็นของมัน สำหรับความเกิดแก่เจ็บตาย ไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยมันก็ป่วย ไม่อยากแก่มันก็แก่ไม่อยากชรามันก็ชราไปตามเหตุตามปัจจัยมันไม่อยากตายมันก็ตายนั่นแหละเรียกว่าอนาคตหรือเรียกว่าสัจธรรม นะ โลกมันก็เป็นของโลก แต่ธรรมะ พระธรรมคำสอน เขาเรียก สำคัญกว่า เนี่ยทำให้มากเจริญให้มาก นี่คืองานหลัก งานที่สำคัญคือการปฏิบัติ ไม่ใช่ปีหนึ่งไปปฏิบัติสองสามครั้ง ต้องปฏิบัติทุกอิริยาบถนะให้สติมันเชื่อมให้มันต่อเนื่อง สิ่งสำคัญก็คือไอ้สติสตินี่แหละ อะ สมบัติทั้งโลกเนี่ยใช้ประเดี๋ยวประดาวนี่แหละ ฮะ เอาเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตแค่นั้นแหละเนาะ แต่สมบัติทางใจนี่สำคัญ คือพระธรรมเนาะ เรียกว่าทรัพย์ภายใน อริยทรัพย์ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ การพูดธรรมะฟังธรรมะฟังยังไงก็ไม่เกิดผลนะถ้าไม่นำลงไปปฏิบัติ ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา อะ การฟังนี่เป็นการกระตุ้น ให้กำลังใจให้มีกำลังที่จะศรัทธาที่จะปฏิบัติ นะ ส่วนธรรมะมันเป็นปัจจตังนะ รู้เฉพาะตนใครทำใครได้ ผลที่ได้รับนั่นแหละมันจะงอกเงยงดงาม เนาะ ถ้ามีมรรคมันก็ต้องมีผล เพราะมีเหตุมันย่อมมีผลเหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษนี่เหตุปัจจโย นะ จะพูดไพเราะโวหารจะดีแค่ไหนก็ดับทุกข์ไม่ได้ดอก ถ้าไม่ลงมือปฏิบัติ กิเลสมันไม่ได้กลัวพรรษาไม่ได้กลัวความรู้ไม่ได้กลัวด็อกเตอร์นะกลัวคนปฏิบัติ นะ บวชมาแล้ว อย่าให้เสียเวลา อายใจ เห็นคนมากราบมาไหว้ เขาไหว้ทีหนึ่งก็ละอายใจทีหนึ่งโอ้กูต้องดีนะ เขากราบสองครั้งโอ้ยกูต้องดีให้ได้ ให้สมกับเขากราบเขาไหว้ เห็นของเอามาถวาย ก็นำปัจจัยไทยทานมาถวายโอ้กูต้องดีให้ได้ นะ กูต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้ได้นี่มีความละอายแก่ใจ ไม่ใช่เป็นหลงเอ้ยกูมีบารมีเขาหรือไม่ ให้มันเป็นนาบุญจริงๆให้เป็นเนื้อนาบุญจริงๆ ไม่ใช่เป็นหลงมัวเพลินลาภสักการะเนี่ยที่เขายกย่องสรรเสริญเนี่ยนะ หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีบอกว่าโอ้ยบวชมาหาอยู่หากินมันก็น่าจะขี้อะไรนะ มันก็ถูกของท่าน มาหากินของเขาทานไง เนาะ เราต้องปฏิบัติให้มันล้นเหลือเอาศีลเอาธรรมมา เนาะ เพื่อจะไม่ได้เป็นหนี้เขา อะ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรตอบแทนก็ได้นอกจากนำเอาธรรมะมาลงมือปฏิบัติ แล้วนำธรรมะนั่นแหละ เนาะ มาพูดให้เขาฟังเอาผลมันมาพูด โอ้ยนั่นเขาจะได้ปิติยินดีสาธุการด้วย คนที่คอยสนับสนุนเกื้อหนุนเรา เขานำเอาผลนี่แหละเรียกว่าแสดงความกตัญญู เขาลงทุนไม่ขาดทุนเนาะ นั่นแหละเรียกว่าดาบุญ เนาะ จะไปนั่งวางมาดวางก้ามเป็นผู้มี อิทธิฤทธิ์ <laughs> ฮะ เดี๋ยวก็พาโยมบวงสรวงพญานาค บวงสรวงเวสสุวรรณเอาเหล็กเอาปูนนี่แหละปั้นปั้นแล้วก็หลงเองนะ มา ปั้นรูปนั้นรูปนี้มาเจ็ดหัวเก้าหัว ฝันเองนะ ฝันเองนิมิตว่างั้นนิมิต ก็เอาความฝันมาเล่าให้โยมไงแล้วก็มาปั้นรูป หมดเงินเยอะแยะมากมายเสียเวลา เอา มาเคารพพญานาคแทนที่จะสั่งสอนเอาธรรมะสั่งสอนพญานาคแต่กลับมาให้พญานาคสั่งสอนแล้วทีนี้ อะนะ เสียชายชาติพระหมด เนาะกลัวพญานาคว่างั้นเถอะ ลูกศิษย์ตถาคตเนี่ย เทวมนุษย์สานัง นะ ขนาดพระโสดาบันเป็นเณรน้อยยังชี้หน้าพระอินทร์เลย ท้าวสักกะเทวราชยังชี้เลยเฮ้อ เธอเป็นใครวะเนี่ยขนาดขนาดเณรน้อยอะนะ ไม่เห็นกลัวเลย มีแต่เทวดาฟ้าดินนั่นแหละเขาเคารพกราบไหว้ พระภิกษุที่มีศีลมีธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไปที่ไหนเขาก็กลับ สาธุการสักการะบูชาไม่ใช่ไปบูชาเขา มีทางอะ สัตว์โลกทั้งหลายสามสิบเอ็ดภพเนี่ย ยังไงกิเลสเต็มหัวใจอยู่มันไม่ดลบันดาลให้ใครได้หรอก นอกจากเรามือทำลงมือทำเองทำดีทำชั่ว กรรมคือการกระทำเนาะ ทุกวันนี้ พระเจ้าภิกษุทั้งหลายกลายเป็นอะไรล่ะ ลัทธิพญานาคละเป็นเป็นสาวกของพญานาคไปแล้ว จริงไหม พญานาคแค่เห็นผ้ากาสาวพัดนี่เขาก็เคารพแล้ว แปลกไหมล่ะ เทวดาทั้งหลายก็เหมือนกัน ผ้าไตรจีวรเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของลูกตถาคต ของตถาคตของพุทธะ แต่พวกคนเนี่ยนะ ไม่เข้าใจในธรรม มีแต่ความกลัวไงกลัวพญานาค นะ หลวงตาไม่เห็นกลัวนะ โอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ในป่าในเขาในถ้ำนี่ นะเขาก็อยู่ส่วนเขา นะ เราก็อยู่ส่วนเราเราก็ปฏิบัติธรรมไป ถ้ามีกรรมต่อกันก็เอาเลย ได้เสีย นี่ใจมันต้องอาถรรพ์เนี้ย อ้าวพญานาคก็มากัดคอพระองค์นี้ซะว่างั้น ถ้ามีกรรมต่อกันมีหนี้ต่อกันเราจะไม่ยอมเป็นหนี้ นะ ยอมรับเลย มากินเข้าไปเลย นะ มาลัดให้ตายไปเลยไม่กลัว เนี่ยคนมีศีลมีธรรมต้องอาถรรพ์แล้วนะ มีแต่เขามากราบมาไหว้ เทวดาก็ มา มีแต่เขานี่แหละมาบวงสรวงเรา จริงไหม มีแต่เขานี่แหละ อยากได้บุญอยากได้กุศลจากเรา ต้องมาทำบุญกับเรามากราบเรา ทำไมเราต้องไปบวงสรวงไปกราบเขาด้วย เพราะเราเป็นรองเขาไง เพราะใจไม่อาจหาญเพราะไม่มีศีลมีธรรม เพราะมีแต่ความกลัว พอตัวเองกลัวก็ไปสร้างความกลัวให้คนอื่นเขาสิ พอพากันทำอยู่อย่างนั้นเอาไปเอามาเสียหายหมด เนาะ ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง บูชาผู้ควรบูชา ก็จะถูกต้องถูกต้องก็จะเป็นมงคลเนาะ ใจที่มีศีล หลวงตาเนี่ยอยู่ป่ามาตลอด อยู่ถ้ำอยู่ภูมาตลอดแหละตั้งแต่บวช อยู่คนเดียวด้วย เขาบอกแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นแหล่งพญานาคหลวงตาไปอยู่มาแทบว่าสุดทางแม่น้ำโขงนะ ตั้งแต่หนองคายนั่น ไล่มานครพนมมุกดาหาร ชานุมานนะ เขมราชโขงเจียมอำเภอโขงเจียมเนี่ยนะ สุดอยู่ตรงนี้สิรินธรเนี่ยไม่มีน้ำโขงละ ผู้บน แม่น้ำโขงในประเทศไทยถึงโขงเจียมเนี่ยนะ นอกนั้นแม่น้ำในลาว วกเข้าไปโน่นน่ะลีผีคอนประเพงนะ นี่แม่น้ำโขง ศรีพันดอน ฮะ ไปมาหมดแหละ กินแต่ทำมันนะ เพราะกลัวไง จึงได้ไปบวงสรวงบวงสรวงคนอื่นเขาอยู่เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมทุบส้วมหนีพญานาคก็มี จำได้ไหม ไปบวงสรวงเพื่อจะทุบส้วมอ่ะ พระ พญานาคมีฤทธิ์แต่หลีกส้วมไม่ได้ เนาะ ดูความเชื่อสิ มันเชื่อได้ถึงขนาดนั้นนะ เคยเห็นหนังป๋าเทพไหมเคยเห็นหนังป๋าเทพไหมเทพโพงามสร้างหนัง เรื่องอะไรรู้ไหมดึกดำดื๋ย ฮะ ขับรถอยู่ท่ามกลางทะเลทรายมีต้นไม้ต้นเดียวไปชนน่ะประสบอุบัติเหตุนะ ฮะ คิดได้ยังไงเหมือนพญานาคไปชนส้วมนี่แหละ ฮะ มันเขาก็ไม่มีปัญญาอ่อนขนาดนั้นหรอกพญานาคกันนะเนาะ ที่ไปเชื่อกันว่าส้วมไม่รู้จักหลีก เนาะ ไอ้มนุษย์นี่แหละ พญานาคเขาไม่ได้ไปโง่ขนาดนั้นหรอกมีแต่มนุษย์เนี่ยคิดโง่ๆอย่างนั้น เนาะ ถ้าเป็นเทพเทวดามันจะไปติดส้วมได้ยังไงวะ จริงไหม ตานี่แหละตานี่แหละ ขอไปด้วย ไปก็ไปพูดกับโยมไปปิดทางพญานาคเขาว่า โยมก็เชื่อนะ จ้างแมคโครมาขุดเลยต้นไม้กับเนี่ยมะพร้าวและครัวแหว่งไป ครัวแหว่งไปด้วยนั่นน่ะ ทุกวันนั้นอีนี้ก็จนอยู่ เนาะ ก็ยังจนอยู่เหมือนเดิมยังไง ให้ไปนั่งอยู่ในสุ่มไงสุ่มที่เขาเอาขังไก่อะสุ่มไก่อะ เอาสุ่มครอบไว้คนละคนไปนั่งอยู่ในสุ่ม ขังจิตเขา ก็ไปถามว่าทำอะไรขังจิตถามว่าทำอะไรขังจิตว่างั้นว่างั้น เอาสุ่มครอบไว้ นะ โอ้ยมันเชื่อไป โอ้ยมันเชื่อไปได้ขนาดนั้นแล้วเนาะญาติโยมก็เนาะ ไม่ได้อยู่ไกลตัวนั้นเนี่ยพ่อใหญ่ใบเนี่ยไม่ใหญ่พ่อใหญ่ใบพ่อใหญ่ไรนะ ทั้งพี่น้องนะทั้ง เมียทั้งลูกอ่ะ ถูกพระองค์นี้ขังจิตให้ไปอยู่ในสุ่มไก่ เนี่ยอยู่ช่องเมฆเนี่ย เมื่อเจ็ดแปดปีถึง ไปที่ไหนก็ไปบอกเขาว่าจะรวยจะรวยอะนะถ้าทำตามเขา เดี๋ยวเขาจะเปิดขุมทรัพย์ให้ว่างั้น เดี๋ยวนี้พวกนี้ก็ยังยากจนอยู่เหมือนเดิมนะ เป็นพระเนี่ยเนาะ พระธรรมพระวินัยเนี่ยมันมีอยู่แล้วทำไมต้องไปเชื่อเรื่องพวกนี้ สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าไม่สอนอย่าไปทำมันเสียเวลาหลวงตาบอก ทำตามพระธรรมคำสอนสิ มีเหรอขังจิตเอาสุ่มไปขังอ่ะ ขนาดไก่น้อยมันยังออกได้เลยเนาะจิตมันไม่มีตัวตนไปขังมันได้ยังไงวะ มันขังมันตัดกระแสด้วยสติด้วยปัญญาด้วยสมถะและวิปัสสนา ไม่ใช่ไปเอาสุ่มไปขังกันเนอะ คนก็ไปเชื่อใส่ชุดเขาอยู่ในสุ่มเต็มเลย โอ้ยเห็นแล้วเนาะ ฮะ แล้วเราจะเอาอะไรไปพูดกันไปสั่งไปสอนกันได้เนาะถ้าไปขนาดนั้นแล้ว เนี่ยลัทธิพญานาคเพียบเลยนะ ฮะ มีแต่เขาละมาศิโรราบต่อธรรมะต่อศีล ฮะไม่ว่าพญานาคไม่ว่าอินทร์พรหมยมยักษ์ เพราะฉะนั้น ศีลธรรมเนี่ยเป็นสมบัติอันล้ำค่า ซึ่งไม่มีหาประมาณไม่ได้หรอก พระพุทธเจ้าเนี่ยชี้ขุมทรัพย์อันเลิศอันประเสริฐอันยิ่งใหญ่ให้พวกเราไว้เป็นสมบัติ เนาะ จงค้นหาสมบัติ เดินตามทางที่พระองค์ชี้ เนาะ อย่าไปหลงมัวเมาไปหลงอย่างนั้นนะ กลายเป็นไสยศาสตร์ไปเป็น อาจารย์ขลังไปกลายเป็นหมอผีหมอดูไป นะ ไม่ได้ว่าเขาว่าเรานี่แหละพวกภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ย นะ จงเดินตามรอยพระพุทธเจ้าเดินตามพระธรรมวินัยเนาะ โดยนำเอาพระธรรมคำสอนมาลงมือประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงมรรคถึงผล นะ ให้ได้เป็นเนื้อนาบุญของโลกจริงๆนะ นะ เพราะฉะนั้น จงจำไว้ว่า เราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย นะ เราจะสนใจแต่ธรรมะสนใจแต่ศีลธรรมเท่านั้น โดยธรรมอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้านี่แหละ เนาะ ถึงสำคัญถึงมีค่าต่อจิตใจของพวกเรา เนาะ จงมุ่งตรงไปสู่เส้นทางแห่งนิพพานแล้วเนาะ จริงไหม หลวงตาก็ไข้ เสียงยังยังยังไม่กลับมา สามวันสี่วันแล้ว เนาะ แต่ก็เป็นห่วงพวกเราไง ก็เลยต้องลงมา ช่วยงานครูบาทุยหน่อยปล่อยครูบาทุย ลุยคนเดียวก็ กินกินแรงเพื่อนเนาะ หลวงตาก็ต้องลงมาเนาะ ให้แต่ให้แต่เพื่อนทำงานแล้วตัวเองไม่ทำงานนะ ก็เลยต้องลงมาเนาะ <coughs> มาก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจเนาะหลวงตาที่พูดเนี่ยพูดให้เป็นกำลังใจ กระตุ้นฮึกเหิม เนาะ ให้พวกเราตั้งอกตั้งใจปฏิพฤติปฏิบัติเนาะ ให้เพียบพร้อมด้วยจรณะสัมปันโน วิชาจรณะสัมปันโนสุกโตเห็นไหมสุกโต โลกวิทูเนาะ อ่า คงไม่มีอะไรมั้งเจ็บคอพูดมาก เนาะ เจ็บจริงๆนะเนี่ย เจ็บคอจริงๆเนาะ เออ เนี่ยจะ ทำถนนลาดยางเขาเอาเครื่องจักรเข้ามาแล้วเนาะเออ คงเขาทำกลางคืนเนาะ ลาดยางนะ ทำกลางคืน <coughs> นะ นี่ก็ เพื่อนๆร่วมกันมาได้ประมาณเจ็ดแสนบาทแล้ว นะ วันเดียวเนาะ หรือวันเดียวนะเมื่อวานเนี่ย วันหรือสองวันแล้ววะ ตอนนี้ยอดได้เจ็ดแสนแล้ว เฉพาะยอดทำถนนนะ เนาะ เนี่ยเนาะ ขาดอยู่เก้าแสน แต่ไม่เป็นไรขาดก็หาได้เนาะหาใส่ได้ เนาะไม่เป็นไร นะตอนนี้ประกาศยอดที่บริจาคมาทำทำถนนนะลาดยางได้เจ็ดแสนบาทแล้วเนาะ ขออนุโมทนาสาธุการกับเพื่อนๆที่ร่วม ฮะ ถ้าใครยังอยากร่วมอยู่ก็ได้อยู่นะขาดอยู่เก้าแสนบาทนะพอล้านหกประมาณนี้เนาะ หลวงตาตั้งเอาเองอะตั้งงบเอาเองไม่รู้จะถึงหรือเปล่าหรือเกินไปก็ไม่รู้ เนาะคำนวณจากตัวเองอะเนาะ เออ ถ้าไม่ถึงก็ดีเนาะ ถ้าเกินก็ดี <laughs> นะ แต่ยอดยังขาดอยู่เก้าแสนเนาะ ได้ได้มาเจ็ดแสนแล้วเนาะ <coughs> นะ อ้าว ก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมสาธุเนาะ เจ็บคอ